การดูฮวงจุ้ยแบบ Video Call และแบบ VIP ไปสถานที่จริง แตกต่างกันอย่างไร คลิปนี้อาจารย์จะมาเล่าให้ฟังค่ะ เริ่มจากการที่ดูฮวงจุ้ยแบบ Video Call ก่อนนะคะ ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วว่า Video Call นั่นหมายความว่าเราก็จะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์ ข้อดีของอันนี้ก็คือว่าคุณอยู่ตรงไหนก็ได้บนโลกใบนี้นะคะ อาจารย์ดูได้ทั่วโลกเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่แบบบางทีไม่สะดวกให้อาจารย์ไปสถานที่จริงณตอนนั้น ไม่สะดวกในการรอคิว ไม่สะดวกในการที่จะแบบบอกคนที่บ้าน ซึ่งแบบ Video Call เนี่ยเราจะแบ่งเป็น 2 แบบ คือแบบ 1 ชั่วโมง กับแบบ 2 ชั่วโมง Video Call แบบ 1 ชั่วโมงเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาแค่บางจุดนะคะ เช่นศาลพระภูมิจัดอย่างนี้ถูกไหมเรามาจัดไปพร้อมกัน การจัดห้องพระแบบนี้ถูกไหมเราจัดไปพร้อมกัน ห้องทำงานเป็นแบบนี้ถูกไหมควรจัดยังไง อันนี้เราจัดไปพร้อมกัน อันนี้ 1 ชั่วโมงได้เพราะเป็นแบบ 2 ชั่วโมงเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ กำลังจะสร้างบ้านใหม่ renovate ปรับปรุงแล้วอยากจะรู้ด้วยว่าเอ๊ะแล้วในบ้านของเราเนี่ย ที่มีพ่อแม่ลูกเนี่ยจริง ๆ แล้วสีมงคลที่เหมาะสำหรับครอบครัวเนี้ยควรจะเป็นสีอะไรนะคะ หรือว่าอยากจะแบบขอดูว่าดวงชะตาช่วงนี้เป็นยังไงอย่างเงี้ยคุณอาจจะมีบางเรื่องทำธุรกิจอยู่ หรือว่าไม่แน่ใจว่าทำอันนี้ดีไหมคะอาจารย์ก็สามารถปรึกษาและคุยกันได้ เลือกแบบ Video Call 2 ชั่วโมงได้ค่ะสำหรับดูฮวงจุ้ยแบบ VIP Exclusive มากๆ อันนี้ดีมากแล้วก็แม่นยำเป๊ะกว่า ชัวร์กว่าและดีที่สุด จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉัน แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ อาจจะเริ่มมีปัญหาบางอย่างนะคะ แล้วคุณแก้ไม่ได้ละเช็คมาตลอดแล้วไม่ว่าจะเป็นป่วยเรื้อรังหรือมีปัญหาด้านธุรกิจ หรือว่ารู้สึกว่าเพิ่งย้ายเข้าอยู่บ้านใหม่ แล้วต้องการรู้ความชัวร์ว่าใครนอนห้องไหน ตัวเองประธานบ้านนอนห้องไหน คุณแม่นอนห้องไหน ลูกนอนห้องไหนแล้วจะดีตำแหน่งที่นอนตรงเนี้ยตำแหน่งดีไหมตำแหน่งโต๊ะทำงานแบบนี้ดีไหมหรือว่าคุณได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ เป็นผู้บริหารระดับสูงองค์กรที่ไหนก็แล้วแต่ แล้วคุณรู้สึกว่าเอ๊ะนั่งตรงไหนมันจะป้องกันไม่ให้มีเรื่องของปัญหาลูกน้องบริวารคนแทงข้างหลัง คดีความหรือปัญหาเรื่องไหนที่มันจะเข้ามาหาตัวเรา หรืออะไรที่มันต้องการความเฉพาะเจาะจงและดีที่สุด อันนี้เลือกแบบ VIP Exclusive คืออาจารย์เนี่ยไปดูให้คุณถึงที่อันนี้คือจะชัวร์มากๆ ดีที่สุดเลยทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าคุณไม่แน่ใจว่าเลือกแบบไหนดีคุณแค่บอกโจทย์ หรือบอกปัญหาทักแชทมาหรือว่าแจ้งมาโทรมาก็ได้นะคะ เพื่อแจ้งทีมงานอาจารย์ว่าต้องการดูฮวงจุ้ยกับอาจารย์เมย์เท่านั้น และต้องการดูแบบนี้เหมาะสมกับพี่ไหมโจทย์พี่เป็นแบบนี้ ความต้องการปัญหาของพี่เป็นแบบนี้ และทีมงานอาจารย์ก็จะแนะนำคุณได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันนะคะ มั่นใจฮวงจุ้ยมั่นใจอาจารย์เมย์ค่ะ